ราศีที่การเงินปังมั่งคั่งและก็ร่ำรวยในช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามีด้วยกันทั้งสิ้นอยู่ห้าราศีครับ ห้าราศีนี้ได้แก่ราศีแรกเลยคือราศีมิถุนนะครับเพราะว่าดาวราศีมิถุนนั้นมีดาวอาทิตย์ครับอยู่ในเรือนการเงินเป็นมหาจักรครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเรือนการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับราศีที่สองครับได้แก่ราศีกันครับราศีกันต้องบอกนะครับว่าในช่วงนี้ดาวราศีกันนั้นมีดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรอยู่ในเรือนราภะซึ่งหมายถึงราภผลและความสำเร็จนะครับเพราะนั้นจึงเป็นราศีที่สองนะครับที่ดวงชะตาดีครับราศีสามได้แก่ราศีตุลครับราศีตุลต้องบอกในช่วงนี้นะครับมีดาวอังคารนะครับแล้วก็ดาวเกตดาวพุธนะครับอยู่ร่วมกันในเรือนราภะนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นราศีที่การเงินดีในช่วงนี้ครับราศีที่สี่ครับได้แก่ราศีธนูครับดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนการเงินทำให้ดวงชะตาคุณนั้นโดดเด่นและดูดีครับราศีต่อมาเลยคือราศีมังกรครับมีดาวพฤหัสอยู่ในเรือนการเงินส่งเสริมให้การเงินเด่นดีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนนี่คือห้าราศีที่การเงินปังมั่งคั่งร่ำรวยในช่วงเดือนนี้ครับ